สวัสดีครับ ผมจะมากราบขอบพระคุณแม่ๆที่ช่วยบุญมาทุกๆท่าน ครับก่อนอื่นเลยการบวชครั้งนี้เป็นการบวชแก้บน ครั้งที่พ่อใหญ่อยู่ที่วังทะลุ ก่อนที่พ่อใหญ่จะได้เข้าไปร่วม เป็นช้างตกงานอยู่ที่วังทะลุมาร่วมกิจกรรม ตอนนั้นพ่อใหญ่กำลังจะถูกยึดไป ก็ต้องกราบขอบพระคุณ ช่องพี่หนุ่มสุรินทร์ พี่เพียงขวัญ แล้วก็ช่องสามสาวดาวซิ่งพี่จอย ครับกราบขอบพระคุณที่ท่านร่วมเป็นสะพานบุญให้มีแม่ๆรู้จักพ่อใหญ่ทองคูณร่วมบุญกับพ่อใหญ่ทองคูณช่วยไถ่ชีวิต ช่วยใช้หนี้ให้กับพ่อใหญ่ทองคูณและก็ควาน ผมก็กราบขอบพระคุณทั้งสองช่องครับมากๆ ครับครั้งนี้ ก็จะถึงเวลาที่ผมได้ให้คำสัจจวาจาไว้กับเจ้าพ่อวังทะลุ โดยมีคุณแม่อ้อยที่ท่านมีความตั้งใจในครั้งนั้นที่ถ้าหากมีแม่แม่ช่วยพ่อใหญ่ได้ ท่านอยากจะให้ผมควานเจตบวชแก้บน ให้กับเจ้าพ่อวังทะลุเพื่อที่แผ่บุญให้กับแม่แม่ทุกๆท่านที่ท่านได้ช่วยพ่อใหญ่ไว้ในครั้งนั้น แต่ว่าในการบวชในครั้งนั้นไม่สามารถบวชให้ทำให้โดยทันทีได้เลยเวลามานี่ เลยเวลามา รวมเป็นปีระหว่างที่ เลยเวลามามีเรื่องหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นกับควานและก็พ่อใหญ่ทองคูณ ในระหว่างนั้น ผมคิดจะสร้างโรงเรือนให้กับพ่อใหญ่หลังจากเสร็จแล้วตั้งใจว่าจะบวชเพื่อแก้บนเพื่อให้ตามคำให้ไว้สัจจะวาจาให้ไว้กับเจ้าพ่อวังทะลุและความตั้งใจของคุณแม่อ้อยด้วย ครั้งนี้ถึงเวลาแล้วบ้านของพ่อใหญ่ทองคูณ ก็เสร็จลง สมบูรณ์ได้ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ ก็ต้องกราบขอบพระคุณ กราบขอบพระคุณคุณพ่อสุภฤกษ์คุณแม่ไอรดา และก็ แม่แม่พี่บัว ทุกๆท่าน กราบขอบพระคุณ คุณเสือคุณสิงห์ ที่ ท่านทำให้ แม่แม่รู้จัก พ่อใหญ่ทองคูณ ขอบพระคุณแม่แม่พ่อพ่อ ทุกทุกท่านที่ร่วมสมทบคะแนน สร้างโรงเรือน ให้กับพ่อใหญ่ทองคูณ และ ได้ มีคะแนนจัดงานบวช เพื่อแก้บนในครั้งนี้ด้วย ในครั้งนี้ ผมตั้งใจจะบวช หนึ่งเดือนในการลาบวชครั้งนี้ อาจจะ น้อยนักเวลาหนึ่งเดือน แต่ผม ขอให้คำมั่นไว้ จะบวช หนึ่งเดือนนี้ จะทำให้ได้ดี ที่สุด ให้ได้ดี มากที่สุด ให้คุ้ม ค่ากับ แม่แม่พ่อพ่อทุกท่านได้ช่วยบุญเข้ามา ในการบวชครั้งนี้ผมจะบวช อยู่ในวัดในหมู่บ้าน ไม่ห่างไกลจากที่พ่อใหญ่อยู่ การบวช ครั้งนี้ ก็มี พี่ควานสามท่าน มีพี่ควานเทิงพี่ควานหนุ่ม พี่ควานตีที่ช่วย ดูแลพ่อใหญ่และแม่พูน ไม่ว่าทั้ง อาหาร หาหญ้าหาอาหาร น้ำ และรวมถึง ทำความสะอาดบริเวณที่พ่อใหญ่ และแม่พูนทรัพย์ นอน ผมก็ฝากขอฝากแม่แม่ ช่วยเมตตาดูแล พี่ควาน ทั้งสามท่านด้วย ตลอดเวลาที่ผม ลาบวชหนึ่งเดือน